เด้อ ตั้งไว้เด้อนี่
นึ่งเป็นโตบ่ หรือสินึ่ง
นึ่งเป็นโต
โอ้ นึ่งเป็นโตเลย บ่ได้
โตแล้ว โตไผโตมัน
โอ้ ติ
บาดนี้เฮาจั่งเอา บัดทีหนึ่งเฮาจะเอาใบข่ามาห่อ
โอ้ เออ แม่นยาย
ไป
อ่ะ ตั้งแล้ว
สวัสดีค่ะ อ่ะ มื้อนี้ยายกับหลานเนาะค่ะ อันมาเฮ็ดบุญนำยายเนาะค่ะ เพิ่นให้มาเฮ็ดกับข้าวซอย เพิ่นมาเพิ่นสิเฮ็ด
โอ้ย อย่า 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 อย่าขึ้นมา อย่าขึ้นมา อย่าขึ้นมา
หลาน
กล้องสิหลุด กล้องสิหลุด
ธรรมดาละ
ไปพาน้องไปกินอันนั้นก่อน
ค่ะ สวัสดีค่ะก่อน น้องอินทำไงคะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
อ่ะ น้องหอมก็สวัสดีค่ะคือกัน ค่ะ สวัสดีค่ะ
อันยายเพิ่นว่าเนาะค่ะ มาให้ว่าเฮ็ดกับข้าวซอยแม่
มา มาเฮ็ดบุญ มาคั่น ตั้งกล้องคั่น
หมักค่ะ หมัก
หมัก หมัก คั่นมาสั่น
ไก่ หมักไก่
หมักไก่
ทอดเฮ็ดบุญร้อยวัน
เฮ็ดบุญร้อยวันให้พ่อเวียง มื้ออื่นสิไปวัด เพิ่นละว่าไปเอิ้นมาเฮานั่นก็บ่ฝีมือเนาะ ก็เลยว่า เออ พอดีละให้อันนั้นคุณกรณ์เพิ่นเป็นแม่ครัว เพิ่นเก่งด้านอาหาร เพิ่นเป็นแม่ค้า ก็เลยสิให้มาเพิ่นหมักไก่ หมักน่องไก่ให้ มื้ออื่นสิทอดกับปลา ปลานิล ปลานิลเนาะ นี่ปลานิล อันนี้ก็คือปลานิล พี่น้องเบิ่ง นั่น มานำกัน ถ่ายนำกันไปนี่ล่ะ ลองๆ ไป มื้ออื่นเพิ่นสิไปวัดยามมื้อเช้า วัดนาคราชเฮานี่ล่ะ เพิ่นก็ว่า ทุนทรัพย์เพิ่นก็บ่หลาย เพิ่นก็สิใส่ซองนำ เพิ่นก็เลยว่า เออ ส่ำนี้ก็เอาละยาย นึ่งแจ่วจูแจ่วไปก็แล้วดอก ว่าซั่น เว้ากับเพิ่น แต่ว่าข่อยบ่เซียนเด้ล่ะ ข่อยสิเอิ้นผู้เพิ่นเซียนมาคั่นให้ ว่าซั่นว่า ข่อยย้านข่อยเฮ็ดนัวเลิก
จักเลิกบ่เลิกแล้วยายเป็นผู้เท
<laughs>
ก็สิเลิกนำกัน
แต่ว่าไม่เป็นไร มื้ออื่นบ่ต้องเฮ็ดเลิกปานใดก็ได้ดอก มื้ออื่นใส่แป้งอยู่ มันก็สิออกมาพอดี
เออ ใส่แป้งเขาจะ
ยายก็จะเอาแป้งมาใส่
มันก็จะพอดี
เอาแป้งใส่น้ำจักหน่อย คลุกคลุกคลุกใส่กันนี่ล่ะ
โอเค
แต่ยายก็ทอดเลย
แย่แล้ว
ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือปลานิลพี่น้อง เอาแกะเบิ่ง
บ่ค่อยนัวปานใด ยายซิมเบิ่ง
บ่นัวก็ใส่
ใส่อีกบ่
บ่นัว เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่ซอส เฮาใส่
แต่เกลือยายก็ลด
ใส่จังซี่ล่ะ
เออ ใส่
นั่นล่ะ ใส่รส
ใส่ผงนัว
กับเกลือใส่
ผงนัวใส่ละไป
นัวใส่แล้วค่ะ
รสดีเอาอีกบ่
เอาเกลือใส่จักหน่อยยายพอแล้วล่ะ ย่านมันเลิก
ย่านมันเลิก
สิว่า
เพราะว่ามันบ่ทันออกน้ำ
สิว่าเข้มๆ เอาไปวัด หลวงพ่อบ่สิว่า ห้วย หลวงพ่อกับคนเด้อ บ่สิว่า
ใจก็สิบ่เข้มนะสิบัดนี้
นี่น้อยเข้มๆ บ่สิว่า
เออ นั่นล่ะ
ยายก็บ่มั่นใจ จังว่าบ่เฮ็ด
ตามหลักแล้วแม่ยายกานี่เป็นผู้เฮ็ดกับข้าวแซ่บที่สุดในบ้านดง
อีหลีเลยเนาะ
เว้าตามหลัก
เดี๋ยวนี้บ่ใครเฮ็ด
เป็นหยังคือจังถอดใจพี่น้อง ย้านอีหยังผู้ซุมื้อนี้
ก็เกินไปเนาะยายเนาะ
อะตะกี้นี่ก็ว่าเพิ่นนั่นล่ะผู้หนึ่ง เล่านี่ล่ะคัก อันคั่นบ่พี่น้อง คันคั่นส้มผักอันบ่กะเมิดเมืองอยู่ยำยายกา คั่นเนาะ อันอีหยังก็ส้มแหนมใส่ไอ้ดอกริมฟ้าก็อยู่กับยายกา ก็ว่าคักเติบละไป บ่ต้องว่า
บ้านนี้บ่เฮ็ดบ่เจ็บซ้ำ
ยายก็เอาใส่นี่ เขาเข้าตู้เย็นไว้
นี่เพิ่นยืนเบิ่ง เพิ่นยืนเบิ่ง บ่เป็นหยังดอก เพิ่นบ่กล้า
ซาแป้งใส่
เพิ่นบ่กล้าลองของหลาย เพิ่นบ่กล้าเฮ็ดหลายๆ พี่น้อง คันน้อยๆ เพิ่นกล้าเฮ็ดอยู่ เพิ่นว่าประมาณนั้น
แนวหนึ่งหลายเด้
แนวนึ่งคืออะไร เห็ด เออ
อันใหญ่ก็หนึ่ง ปลาถาดหนึ่ง ผักถาดหนึ่ง
เออ นั่นแหละ
เออ พอเพียงพอแล้ว
ต้องใส่รวมกัน
บักพริกแก้วก็มาเรียบร้อย
จ้ะ บักพริกแก้วก็ขั่วไว้บ่
ทีนี้จะเป็นนึ่งปลาหมักปลาเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เด้อ
เนี่ยแหละเป็นหมดละ
3 นาทีแล้วเด้อเธอ พอก่อนมัน